กินเคเอฟซี
ไข่เยิ้ม
ยิ่งแซ่บแฮง
ว้า เยิ้มๆ เยิ้มๆ ไป
ยิ่งแซ่บกัดเลย
เป็นชิ้นแบบนี้
กัดเลย
ตามจัง
คำใหญ่ๆ เลย ข้าวเฮาเหลือหลายบ่คะ ไปเบิ่ง เขาอยู่เป็น น่ากิน
แกงนะครับ
กินอย่างเดียว แหม
ยอมรับว่าอร่อย
เอากินคำใหญ่ๆนะ
จะกินต่อ
เดี๋ยวซูมอยู่
นี่ เลย โอ้ยจะแม่นกินเนาะคำหน่อยยัดใส่รถ
เออใช่ กินคำใหญ่แล้วนะ ครับ
เอา กินเบิร์ดเดือนนี้เนี่ยจังเมื่อ
มา
ฮะ
กินตัวด้วยเหรอ
นี่ ทางว่าอยาก
หอนวะ
กินบ่ได้แล้วเขาเรียก
เหม็นเลย น้ำหนักลูกขึ้น30.10ละ เมื่อวาน6
บ่เห็นไก่เลยนะ นี่จะเป็นป้าย
อืม
อืม
วิ่งแซ่บ
หนังขาวไป
เนื้อ ฮะคิดว่าเยอะหรือยังเยอะแล้วมา สามสอง
เดี๋ยวก็บ่กินแน่นะ
มันห่อน
อืม
กินเนื้อมันนะ
มันร้อนอ่ะป่ะ
ทุกบน
อร่อย
มันต้องมีแบบซ่อมอ่ะมีซ่อมไหม เอาซ่อมมาฉีก
มันบ่เสียถาดให้
เห็นแต่แมงวันในไตมือพอ บอกว่ากินที่ร้านนะ
ใส่ถุง
เยิ้มเยิ้ม
ครับ
นั่งใกล้กรอบ
ซุปดีเนาะป่ะนะ
อืม ก็ต้มก่อนก็ได้
อืม
ไม่เอา
เขาวัดอุณหภูมินำ
บ่
เนี่ย เวลาถอด
ฮะ
เวลาถอด
จุ่มเนื้อสดบ่นี่
แม่
เอาไปต้มยังไงมันถอดได้หรอ
มันต้องมักเลยจะไปต้มยังไง ต้องมัก แต่สามันสีหนัวบ่ถ้าบ่มัก Chicken banana.
Chicken ปลา
ทุกปีเราไปกิน
Chicken
ปลา
Banana.
อ่าแล้วล่ะ
จะไม่งานโรงพยาบาลหรอวะ
ดีเยี่ยมจนปอดแล้ว
อ๋อ
ดีเยี่ยมโอเค ลาไปก่อน สวัสดีครับ